จูนะ กินครั้งที่ 3 เนาะ จอก จอกหนึ่งเลย การนึกการดูตัวเอง
ยินดีต้อนรับสู่ปากเซ เจ๊ขาว
จากประคุมอยู่ใน 20 เหรียญแบบ 20 เหรียญสองเทื่อเนาะ สุดยอด ตอนกินน่ะบ่เป็นหยังดอก บัดสักพักหนึ่ง เอาไปกินหลายอย่างผสมกันเด้
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
กินเมี่ยงโคน บ่แม่น กินอันนั้นนำกันเด้อทุกคน เขาเอิ้นแหนมเนืองนะทุกคนเนาะ แหนมเนือง แหนมเนืองปากเซ สิคือกันกับแหนมเนืองเวียงจันทน์หรือแหนมเนืองสะหวันเด้อทุกคน แต่เขาจะให้แผ่นแบบนี้ แผ่นแบบนี้ คันแหนมเนืองปากเซ สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เจ๊ขาวก็ยังอยู่บ้านบิ๊กใหญ่เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือกำลังสิมาจัดของกิน อาหารการกินนี่แหละทุกคน ก็คือแหนมเนือง เพราะว่าเมียบิ๊กใหญ่เพิ่นซื้อมาเด้ เมียบิ๊กใหญ่เพิ่นซื้อมาแต่ตลาด เดี๋ยวเพิ่นไปสระผมนะ ก็เลยเจ๊ขาวก็รับหน้าที่เป็นแม่ครัว เพราะเราเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะทุกคนเนาะ จัด เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อมาเนี่ย เฮาก็จัดให้เพิ่นเลยสิ แล้วเฮาก็กินนำ อันนี้เอาไว้ต่างหากก่อน มันต้องมีอันนี้ เครื่องปรุง มันก็คล้ายๆกันแหละทุกคนนี่ อันนี้คืออันนี้นะ เขาเอิ้น ก็ตัดก่อน เพราะว่ามันก็ชิ้นใหญ่หน่อยหนึ่งแหละ แหนมเนืองปากเซ รสชาติคือกันบ่ เพราะว่าเจ๊ขาวก็ยังบ่เคยกินนะ มันจะมีพื้นที่หลายนะ แล้วก็ใส่ผักอีกข้างหนึ่ง จัดให้สวยงามนะ ตามภาษาแบบว่าขี้คร้านล้างถ้วยประมาณนี้แหละทุกคน บ่มีหยังหลายเนาะ แหนมเนืองแถวนี้เพิ่นใส่ให้กินผัก ก็มีแหนมเนือง มันมีสองแบบเด้ มันมีหน้าที่จัด หน้าตาก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคน ใส่นำกันหมดสองถุง จักหน่อยจัดแล้วก็สิยกเข้าไปทางในเนาะ ว่าเพิ่นสิลุกมาแล้วบ่ สิมีใครมากินแน่ เพราะว่าเพิ่นตื่นกันหมดแล้ว บิ๊กใหญ่ก็ตื่นแล้ว บ่าวโตก็ตื่นแล้ว บ่าวเจียก็ตื่นแล้ว ก็เหลือแต่คำศรีกับน้องหน่อยเนาะ ว่าจะเพิ่น เพราะว่าเมื่อคืนนี้คำศรีเพิ่น พี่น้องเพิ่นมาแต่เซโน แต่บ้านแหละ แล้วเพิ่นก็อันนั้นแหละ คือว่าแหละ เพิ่นก็ไปเทคแคร์ดูแลแบบว่า เทคแคร์ดูแล พาไปเที่ยวแหละ พาไปนั่งหลิ้นนั่งหัวอยู่แบบว่าสถานบันเทิงแหละ เจ๊ขาวก็บ่ได้ไปนำเพิ่น เพราะว่าอยู่นี่เป็นหมู่กับดอลลี่เด้ เพราะว่าเพิ่นบิ๊กใหญ่ก็อยู่มาเนี่ย ก็เลยต้องอยู่เป็นหมู่เพิ่น ในใส่เบิ่งนะทุกคน หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย น่ากินทุกคน เขาจัดแล้ว เอาบ่วงก่อน จานแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ นี่แหนมเนืองปากเซ ก็มีแหนมเนือง เครื่องเคียง แล้วก็ผัก แล้วก็เขาเอิ้นน้ำจิ้มนั่นแหละ หรือว่าแจ่วแหนมเนือง แล้วก็มีใบ เขาเอิ้นอันนั้นแหละ ห่อกระหย่อนะ แผ่นกระหย่อภาษาลาวเนาะ นี่หนุ่มๆ มีไผแน่ โอ้ย เมียซีอีโอนะ ตื่นขึ้นมาสวยกระหม่องโลด
โอ้ย
บ่มีไผย่อง ย่องกันเอง นี่สองหนุ่มลุกมา พุ้นเกาพุงอีก โอ้ พุ้น ผู้ใดสิได้เป็นลูกเป็นเมียนะ สองหนุ่มนี่เนาะ <laughs> พุ้น ฮะ อยากนอนซะบ่ อ่ะ ไปแล้วกินแหนมเนือง อยากนอนก็มาเลย มากิน แหนมเนือง แหนมเนืองนะทุกคน นี่ตื่นขึ้นมาเฮากินแล้วแหละ คำศรีเฮ็ดได้ คำศรีเพิ่นยังบ่ตื่น นอนถ่าซะบ่ เออ
มานอนนะ
มา โอ้
มาละ
ว้าว ไปนั่งนั่งบ่ เอาไปแข่งกันบ่
ใช่
คือว่าพวกตักเอาแบบว่าเป็นผู้ดีดี ผู้ดีกินแดงอ่ะ นี่ใส่ผักกระโดนนำอ่ะแซ่บ มีตั้งแซ่บบ่ นี่ห่อแบบสิต้องใส่ผักแบบนี้
เนี่ยเป็นขอบโลด
ขอบมันจะโตเป็นจักเม็ด ขอบมันจักเม็ด นะ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินเป็นคอกเลย คำศรีกับหน่อยยังบ่ตื่น แต่บิ๊กใหญ่เพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นกินหยังก็กินปลากระป๋องนะ พวกปลากระป๋อง เพราะว่าผมมาแล้วบ่ได้พากันบ่ได้ซื้อหยัง เพิ่นซื้อปลากระป๋องมาแต่เพิ่นลงยนต์เมื่อวาน เมื่อวานบ่ได้ซื้อ สองคืนนี่นะ มื้อวานนี้
ละอยู่ไส
ได้ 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 ได้เด้อ
แม่นบ่ บิ๊กมาได้จักมื้อเลย กับมื้อวานนี่นะ มื้อซืน แลงมื้อซืน
2,000 พอ
อยู่บ้านนี่มีแต่กินนอน
<laughs>
จะไปเฮ็ดเวียก อันนั้นเฮ็ดเวียกกินนอน
แต่ในระหว่างที่นักประดาน้ำดำลงไปเพื่อหาหัวเจาะนั้น ก็ถึงกับช็อกสุดขีด
แซ่บแหละ
เขาได้เล่าว่า ในขณะที่กำลัง
แสดงว่าบ่แม่นสูตรเดียวกับอยู่อันนั้นบ่ อยู่เวียงจันทน์นั่นคือห้อง
จ้องมองมาที่เขา พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวขนาดยาวลอยอยู่บริเวณรอบๆ นั้น
ปากเซกินแหนมเนืองมันหน้าหมอ
แม่นบ่
หน่อย
แหนมเนืองมีชื่อดังบ่
ดังๆ เด้อ
อุ้ย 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 ตุ้ย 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 กล้าเต้นแล้ว
เชโนก็มี
มี มี แต่เพิ่นเขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดขายนะ เขาจะเฮ็ดแล้วเขาหลอกขาย เขาบ่มีฮ้าน เป็นฮ้านเลยแบบ อยากลองเฮ็ดอยู่นะ มันแบบ ถ้ามันเกิดมาจากปิ้งไก่
ได้นะ
ว่าจะมาเสียไปปิ้งไก่ คนสิปิ้งได้บ่ คันได้ว่าจะเป็นครัวใจขาว ได้บ่
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
แต่เป็นคนเฮ็ดมาเนี่ยมาเบิดเลย มันสิยากหรือเปล่า
บ่แม่นสินั่นแหละ เลี้ยงมาเป็นคอกเป็นคอก
เลี้ยงมาเป็นคอกได้ เกลือหยังคือ
เอาอย่างเกลือ
หญ้าเด้เกลือ
มาได้
เออ หญ้ามันหญ้าได้เกลือ
งงไว้หนึ่งเนาะ คนทำเนี่ย ม่วง อันนี้คือเพิ่นเว้าเรื่องอะไรนะ ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนาะ แม่นบ่
แม่น
เบิ่งอันเนี้ยก็เบิ่งเขาเจ้าเล่าเหตุการณ์อาถรรพ์เกี่ยวกับเป็นเนี่ยก็ขัวมิตรภาพไทยลาว เอาอ้วน เฮ็ดหยังอ้วน นุ่งเครื่องอ้วน นุ่งเครื่องยังผลิตเนาะ <laughs> ยังเอาไปนั่น ไปแล้ว แล้ว
เอา
แฮมเบ้ก็เราเชื่อหนังกันนะ
จึงต้องหยุดลง พร้อมได้มีการบวชกันแบบเงียบ โดยคนงานแปดเก้าคนพากันบวชแก้บนเป็นเวลา 7 วัน ความอาถรรพ์ของสะพานแห่งนี้ได้มีการสังเวยชีวิตของคนงานไปถึง 17 ชีวิต
เฮากินแหนมเนือง
ว่าสิปลุก เลยบ่ปลุก ย่านแบบว่ากำลังนอนนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นนั่นดิ พากันไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดจนฮอด 3 โมง ช่องบ่าวบิ๊ก บ่กินใช่ปะ
กินจ้ะ
บ่ เขาไปเอิ้นเจ้า
แม่นบ่
เขาเอิ้นสาวน้อย
แม่นบ่
เออ
ไปทำการสร้างต่อ
เอาบ่กินบ่ กินก่อน ปลากระป๋องก็มีเลย พวกปลากระป๋อง
ร่างทรงได้บอกว่าให้ตั้งศาล
ยังเบียร์สารวัตรนี่คือกินบ่
สวยจังเลย
ร่างทรงยังบอกอีกว่าพญานาคท่านจะให้
ทำไมเธอสวยแบบนี้
ใช่ไหมนี่
ไอติมค่ะ
เธอสวยมาก แต่เธอบ่หวีผมนะเนี่ย
ส่วนผู้สาว
เธอต้องหวีผมจะได้งาม ไปสระเองป่ะ
และขณะนี้ก็กำลังทำการพิสูจน์อยู่ว่าใช่หรือไม่ เรื่องราวความสยองนี้กลายเป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ทำให้เชื่อว่าเป็นการสร้างสะพาน
ชุดหนึ่ง 30 เป็นอีกชุดหนึ่ง 60
แบบเท่าโตเลยนะ ถ้าให้กันได้เดียวนะ ต้องให้ มันจะแซ่บอยู่แหละ
แซ่บอยู่แล้ว สำหรับคนปากเซเด้อ
คนเวียดได้เห็น
เอิ้นป้ามากินข้าวใน
แล้วเราว่าจะเป็นเวียงเนี่ยเราบ่แซ่บหรอก
แหนมเนืองปากเซ แหนมเนืองปากเซ ป้าเคยกินแล้ว ป้าสุดเคยกินแล้ว ป้าสุดบอก ป้าสุดมาเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ ได้นี่ แฟนบิ๊กไปสระผมแล้วผมซื้อมา ทางให้ก็ถือของเนาะ แต่ละ เออ แคมเบ้ แคมเบ้แนมหา
ที่วัดเขากบ และพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้ตัดศรัทธาแต่อย่างใด มีโบสถ์เล็กๆ อยู่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย
กินโซจูนะ กินครั้งที่สามเนาะ จอก จอกหนึ่งเลย นึกกันบนรถตัวเอง
ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປາກເຊ เจ๊ขาว
ຈາກປະຄຸມຢູ່ໄດ້ 20 ຫຼຽນບໍ່ 20 ຫຼຽນສອງເທື່ອເນາະ. ສຸດຍອດ. ຕອນກິນນະບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບັດສັກພັກໜຶ່ງ ເຮົາກໍກິນຫຼາຍຢ່າງປະສົມກັນເດ້ ທັງເຫຼົ້າອີກ ເທິງໃບຢານາງອີກບໍ່ ກິນໃບຢານາງອີກບໍ່
ແກງໜໍ່ໄມ້
ແກງໜໍ່ໄມ້ເດ້ ໃບຢານາງແກງໜໍ່ໄມ້. ເອົາບໍ່ ເອົາໃສ່ຂີ້ມູກ ເອົາບໍ່ ນະ. ກິນໄປເມົາມອຍໄປນະທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍເທົ່ານີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຫຍັງ ແບບ
ບໍ່ມີຫຍັງດີ
ບໍ່ມີຫຍັງ ກິນໄປຄຸຍໄປ ແລ້ວກໍນິນທາເຂົາໄປນຳ ຕາມພາສາເນາະ. ຝາກຕິດຕາມ EP ໜ້າເນາະ ວ່າຈະໄປເຮັດຫຍັງ. ມື້ນີ້ບອກວ່າຈະໄປກິນກະແລັມກັບຄູຕ້າ ແບບ ຄູຕ້າໄປວະ ມັນແຕ່ງຕົວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນ EP ໜ້າ.
ສະບາຍດີ.